นิทานเรื่องแก้วจันทร์กับสะพานไม้คำ กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนา ชื่อบ้านหนองสะเดา อีสานบ้านเฮา มีสาวน้อยชื่อแก้วจันทร์ นิสัยร่าเริง เธอชอบช่วยงานชุมชนทุกครั้งที่มีงานบุญต่างๆ เธอใฝ่ฝันอยากให้หมู่บ้านมีสะพานไม้ที่แข็งแรง เอาไว้ใช้ประโยชน์ข้ามลำห้วย เพราะทุกหน้าฝน คนเฒ่าคนแก่กับเด็กน้อยต้องลุยน้ำ เสี่ยงล้มเป็นอันตรายต่อร่างกาย วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่า ไผอยากเป็นหัวหน้าแก้ปัญหาสะพาน พวกเฮาสิซอยกัน แต่ต้องมีคนเริ่ม ชาวบ้านหลายคนลังเลใจ ต่างพูดว่า ยากแท้เด้ เงินกะบ่หลาย งานกะหนัก แก้วจันทร์ยกมือขึ้นทันที บ่ต้องรอผู้ใดดอก ข้อยสิลองเบิ่ง ถ้าเฮาร่วมใจ จั่งใดก็สิพากันผ่านพ้นไปให้ได้ แก้วจันทร์ได้เดินไปตามบ้านหลังต่างๆ เพื่อขอไม้เก่าๆ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว บางคนยกให้พร้อมกับรอยยิ้ม บางคนส่ายหน้า แต่แก้วจันทร์ก็ยิ้มต่อ ไม่ยอมท้อ จนไม่นาน เธอสามารถรวบรวมไม้ได้พอที่จะเริ่มก่อสร้าง เช้าวันเสาร์ ชาวบ้านหลายคนเห็นแก้วจันทร์ตอกตะปูอยู่คนเดียว จึงพากันมาช่วย บ้างหาบบ้างค้อน บ้างตัดไม้ บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เด็กๆช่วยเก็บเศษไม้ ผู้เฒ่าผู้แก่สอนเทคนิคผูกเถาวัลย์ให้แน่น แต่ระหว่างงานก็มีอุปสรรค ฟ้าฝนเทลงมา สะพานที่ทำค้างไว้เริ่มลื่นไถล แก้วจันทร์เกือบตกน้ำ โชคดี ลุงทองช่วยคว้ามือไว้ เธอหัวเราะพลางพูดว่า ฝนบ่สู้ใจคนเฮาดอก ถ้าเฮาบ่ถอย หลายวันผ่านไป สะพานไม้คำเสร็จสมบูรณ์ สวยงามแข็งแรง ชาวบ้านพากันมาลองเดินข้ามไปอีกฝั่ง พร้อมเสียงปรบมือ ผู้ใหญ่บ้านกล่าวด้วยความภูมิใจว่า บ่แม่นสะพานไม้ธรรมดาเด้อ นี่คือสะพานใจที่เฮาซอยกันสร้างนำกัน แก้วจันทร์ยิ้มกว้าง น้ำตาคลอเล็กน้อย เธอเข้าใจว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่สะพาน แต่คือพลังของความร่วมมือ ความอดทน และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ข้อคิดสอนใจ ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ แต่เกิดจากน้ำใจ ความเพียร และการร่วมแรงร่วมใจกันของทุกคน ถ้าเรามีหัวใจสู้ ความฝันก็จะมีทางเป็นจริงเสมอ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ